ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ อย่างที่มีคน request มานะ วันนี้นุ่นจะมาแต่งหน้า สาม นาทีให้ดูกันนะคะ อย่ามาเอาสาระอะไรกับคลิปนี้นะ เพราะว่าจะต้องรีบแต่งให้มันเสร็จจริงๆนะคะ โอเค เริ่มจากการจับเวลานะคะ สาม นาที โอเค เริ่มยังเอ่ย ตื่นเต้นอะ ขอสูดหายใจก่อน ของเขิงอะไรครบนะ เดี๋ยวขอเตรียมเอาไว้ข้างหน้าก่อน เฮ้ย มันต้องดีแน่ๆ เดี๋ยวก่อน โอเคนะ เริ่มนะ สตาร์ท หนึ่ง สอง สาม แค่วางมือถือก็สิบวิแล้ว เดี๋ยว เริ่มจากการทากาวติดขนตาทิ้งเอาไว้นะคะ กี่วิละ สิบห้าวิละ แล้วก็รอให้กาวติดขนตามันจับ นิดนึง เราก็จะมาทาคิ้วก่อน <laughs> คิ้วปกติจะค่อยๆทานะ แต่อันนี้ทาปื้นไปมากเลย ครึ่งนาทีแล้ว ไหลดังนิดนึง จะนาทีแล้ว ทีขนตา ทาคอนซีลเลอร์ โอ้ย เหลือนาทีครึ่ง เกลี่ยรีบสุดพลังมาก โอ้ยไม่เคยรีบอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอะ รู้สึกว่าสเมิร์ฟต้องมาทำอะไรเร็วๆ เอ้ยสล็อตนี่ต้องมาทำอะไรเร็วๆเลยแบบ ทาแก้มนะคะ ทาปาก อ่า สี่ห้าวิ สี่ห้าวิ ยี่สิบห้าวิสิบเก้า ทาอายแชโดว์หน่อย อ่ะ เย้ เสร็จนะ สามนาทีได้ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็เสดิร์ดมากนะ คอนซีลเลอร์ก็เกลี่ยไม่ไม่เนียน โอ้ แต่เอาเป็นว่าสักห้านาทีก็กำลังดีนะ สามนาทีนี่น้อยไปมากเลยอะโอเค แค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy แต่ว่าอย่าเอาสาระอะไรกับคลิปนี้เลยนะคะ ไปเอาที่คลิปอื่นดีกว่าเนาะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย